อ่ะมาดูฟอร์ดไถครับคลิปนี้ ขนาดฟอร์ดยังไถไม่เข้านะครับ แล้วรถเล็กเรามันจะไปเข้าอะไรครับดู อ่าดูฟอร์ดครับฟอร์ด ดูครับ ไถมาเสร็จแล้วครับนู่น นี่ครับ ไถเสร็จหมดแล้วครับนี่ ไถข้าวทิ้งครับ <laughs> ทั้งข้าวทั้งหญ้าครับจะจ้างรถเกี่ยวมาไถก็ไม่คุ้มครับ อือหือ บรรยากาศยามเย็นครับ อากาศเริ่มหนาวครับวันนี้ ควันขาวครับฟอร์ดคันนี้ เวลาเครื่องเดินเบาเดินไม่ได้ครับอ่าควันขาวจะออกครับ เป็นเพราะอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาครับ เป็นเพราะว่าเครื่องหลวมหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่าไอตอนตอนทำงานอ่า อ่าควันไม่ค่อยมีนะครับก็มีแต่ควันดำๆนะที่ออกเวลาอ่าเดินเดินเบานะครับ อ่าควันมันจะขาวนะครับออกออกเยอะมากนะครับเหมือนจุดอ่าตอฟางเลยนะครับ เป็นเพราะปั๊มหรือว่าเครื่องหลวมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาครับผม ขนาด CMT พันเจ็ดตัวใหญ่ยังไถไม่เข้านะครับ จะได้กินทีละสองสามพันนะครับ ฟ้าเอ่อฟ้ามันหนานะครับ CMT ตัวเล็กของเรามันจะไปเข้าอะไรครับ <laughs> โอ้ก็ไถทีละสองสามผานเหมือนกันครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แปลงสุดท้ายครับบรรยากาศเย็น โอ้หิวข้าวมากๆครับ <coughs> มันมีใครมาส่งข้าวครับ ข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลยวันนี้ หมดแรงที่จะพูดครับ <laughs> ยกสุดท้ายฟอร์ด ดึกดำบรรพ์ รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับ ใครที่เล่นฟอร์ดใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยครับ อ่า ผมก็เป็นแต่ขับครับ ดูไม่เป็นครับ ไม่รู้ที่ดู มันเป็นรุ่นอะไรครับตัวนี้ รู้แต่ว่าปั๊มกลม เอ่อหัวฉีดเตี้ยนะครับ เสื้อลายนะครับ นะ นะครับ เสื้อสูบลายนะครับ ยี่สิบปีได้ครับคันนี้ซื้อมือสองมานะครับ มาอยู่กับ ผมนี่ก็ยี่สิบปี ได้อยู่ครับ ตั้งแต่ผมยังเล็กๆครับ อยู่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ อ่ายี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ นะครับ ไม่ได้ลงเดินถ่ายนะครับพี่น้อง <laughs> เหนื่อยครับหิวข้าวไม่มีแรงที่จะเดินแล้ว เอาละครับ <coughs> เท้าเดียวครับ มันฟรีครับผม อ่ะฟอร์ดเข้าไปไม่ได้ครับ พอผมให้ไปไถตรงนั้นครับ เดี๋ยวผมจะเอายันมาเข้าไปไถครับผม ใครชอบคลิปอันนี้ก็ ฝากกดติดตามเช่นเคยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บงานตรงนั้นครับ รถฟอร์ดมันเข้าไปไม่ได้มันฟรีครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วครับผม อ่า นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ